สวัสดีค่ะ พบกับเก๋และ Staying Alive ทุกคืนวันพฤหัสนะคะแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะนิดหน่อยพัดดาชัยกรศิรินะคะ เป็นพี่คนโตของไอวี่จะไปเรียนบน
ถึงว่าเรียวสุดเลย
น้องคนที่สอง <laughs> น้องคนที่สอง
สวัสดีค่ะนะคะเกษรีคำพุทธหนิงไอวี่ค่ะ
อันนี้ก็ไม่แพ้นะคะ เสียงเซ็กซี่มากค่ะหนิงไอวี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผึ้ง นัยน่าไอวี่ค่ะ
อืมและคนน้องคนสุดท้อง ก็เซ็กซี่ไม่แพ้กันเหมือนกัน
ค่ะเป็นน้องคนเล็ก น้องคนเล็ก
เอไอวี่สามคนนี่ ถามอันนี้ได้ไหม
มองมองไปด้านนู้นด้านนู้นก่อนนะคะด้านน้องก่อนน้องก่อนแล้วกันค่ะ
เขิน
อ่ะน้องนุชสุด
น้องก่อน
จังเลย
ท้อง
หนึ่งเจ็ดค่ะ สิบเก้าเมษาค่ะ
อื
ตรงกับวันไหลพัทยาพอดี
ม เหรอคะ
เดี๋ยวเราก็จะไปไหลกันนะคะปีหน้า <laughs> เพราะปีนี้ไหลมาแล้วนะคะต้องเดี๋ยวไปไหลกัน
ค่ะ แล้วพี่หนิงนะคะ
ขอสงวนลิขสิทธิ์นะคะขอบอกสองพฤศจิกายนหมาดๆค่ะ
โอ้นี่ขนาดสงวนนะเนี่ยสงวน
สงวนมาก
เลยมาแล้วนะคะ
สามห้า
หนุ่มๆเศร้าใจแต่ส่งย้อนหลังได้ใช่ไหมคะ
ค่ะได้
ส่งได้นะคะ
ยังอยู่ในเดือนเดียวกันค่ะลอยกระทง
ยังรับและพี่ใหญ่
ยังทันค่ะยังทัน
ยังทันค่ะ
ยังทันนะคะเดือนหน้าเดือนหน้าค่ะ
ค่ะ เดือนหน้า
ทั่วโลก ทั่วโลกเลยนะคะคริสต์มาสคริสต์มาสคริสต์มาสวันเกิดคริสต์มาสยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้า
twenty five
ค่ะกับงานชุดแรกของไอวี่นี่ชื่ออัลบั้มว่าอะไร เอ่ย
Love Code ค่ะ
Love Code
Love Code
รหัสลับ
รหัสอ่ารหัสรหัสรัก
รหัสรัก
ก่อนหน้าที่จะมาเป็นไอวี่นี่ทำอะไรกันมาบ้างคะ
เตรียมงานที่จะทำงานเพลงอยู่แล้วแล้วก็จะ กะว่าตั้งใจเลยอยากจะมาเสนอพี่อิทธิ เสร็จแล้วพอเข้ามาหาพี่อิทธิปุ๊บ ก็เดิมคือรู้จักกับพี่อิทธิอยู่แล้ว
ค่ะ
พอเข้ามาเจอพี่เขาพี่เขาก็บอกว่ามีงานชิ้นหนึ่งแล้วก็เปิดเพลงนั้นให้ฟังเราฟังดูแล้วเราก็อึมฮามอึมฮามฮัมไป
อืม
พึมพำพึมพำ
พี่อึมฮามอึมฮาม
พึมพำเลยออกมาเป็นแบบนี้
คุณทำแบบไหนคะเนี่ยจะไปออกมาเป็นไอวี่
ไม่ใช่แบบพี่ก็เปิดเพลงของไอวี่อัลบั้มนี้ค่ะแล้วเราก็ลองฟังดูเออเพลงดีนะเราชอบแต่พี่เขามองไม่ออกว่าอย่างหน่อยนี่จะทำได้เลยค่ะ
อืม แล้วของพี่หนิงนะคะ
ก็ประสบการณ์ก็คือมีประกวดร้องเพลง
รอคะที่ไหน
สยามกุลการ
อืมปีไหนคะเนี่ย
ก็ปีเก้าห้าค่ะ
ปีที่เขายังไม่เกิด
ก็มีหลายเวทีแต่ก็ที่งาน ก่อนหน้าที่จะมาทำอัลบั้มนี้คือร้องเพลงประกอบละคร
ค่ะ
เยี่ยมวิมาน
เรื่องอะไร เยี่ยมวิมานนะคะ
แล้วของผึ้งอะคะ
ของผึ้งก็เคยเคยผ่านงานอัลบั้มมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เป็นนัยน่าตอนนั้นแล้วก็ เสร็จแล้วก็ช่วงนั้นก็มีมีถ่ายแบบเดินแบบ แล้วก็มีเล่นภาพยนตร์บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาทำไอวี่อันนี้อีกอันหนึ่ง
อืม สวยๆเซ็กซี่อย่างนี้ต้องน่าจะมีเรื่องความรักขึ้นปังอะไรอย่างนี้มีผู้ชายในอุดมคติไหมคะของพี่หนิง
ก็มี มีบ้างจริงๆแล้วทุกคนก็ต้องคิดถึงเจ้าชายไว้ก่อนนะทุกคนเลยส่วนมาก
เป็นแบบไหน
สูงอย่างนี้เห
มาก
ต้อง
รอ
อ่า
สูงยาวขาวดีหรือเปล่านักกีฬาแมนมากอะไรอย่างนี้
สูงยาวข่าวดี คือ ต้องต้องดูดีแบบว่าพอพาไปวัดไปวาได้
ดาร์กบอย
แต่ที่เน้นที่สุดก็คือสูงสูงขาว
แล้วของพี่หน่อยนะคะ ผู้ชายในสเปคเลยเป็นยังไง
นกน่ะนก <laughs> ผู้ชายในสเปกอะฮะ ขาวมาก่อนนะขาวชอบคนขาวขาว
แล้วเคยแบบคิดอยากจะหาวิธีทำยังไง ให้เขารู้ว่าเราสนใจนะ
อ๋อส่วนมาก
มีบ้างไหมคะ
ส่วนมากจะเป็นฝ่ายฝ่ายเสียใจบ่อย คือจะชอบแอบมองว่าดูลักษณะนี้มีใครจะชอบบ้างดูดิเนี่ย หน้าออกจะสวยด้วยเนี่ยออกจากสวยแล้วดูเหมือนจะสวยอะไรไม่ใช่หรอกแบบว่า
อืม อืม
เป็นคนออกจะสนุกสนุกไงฮะ
ค่ะ
เขาจะชอบไม่ชอบไม่ค่อยจะซีเรียสเท่าไหร่ ก็แอบมองประมาณนี้ค่ะแอบมอง
แล้วถ้าสมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเราไปสนใจผู้ชายสักคนหนึ่ง แล้วก็แบบเขาไม่รู้สักทีว่าเราสนใจมีวิธีการยังไงที่จะแบบบอกเขาว่าฉันสนใจเธออยู่
อืม
อืมอันนี้เหรอคะ
อือหือ
ถามถามน้องสาวเลยน้องสาว
น่าจะมีใคร
แม่
คนไหนคนไหนถนัดเนี่ย
นะมี
ก
ไม่เพราะ
ประสบการณ์
็
พี่จะประเภทแอบยืนแอบยืนมองเฉยๆอย่างเงี้ยนะ
ก็คงจะมองก่อนตอนแรกเลยก็ต้องใช้ตาเราเนี่ยแหละเป็นเป็นสื่อก่อน
อืม
คนเราตานี่มันต้องต้องรู้ใช่ไหมคะเหมือนเราเวลามีคนมองเราเราก็รู้สึกว่ามีคนมองเขาก็เหมือนกันถ้าเรามองเขาก็ต้องรู้สึกว่าเรามองเขาอะไรเงี้ย
มองอย่างเดียว
มองก่อนมองอย่างเดียว
เช้าเย็นเย็นก็เฝ้าแต่มองนะคะมอง
ไม่ทำอะไรค่ะวันหนึ่งมองอย่างเดียว
จากมองแล้วก็ค่อยๆเลือกค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันก็พัฒนา
อืม
ประมาณว่าแอบหรือเปล่าแอบหรือเปล่า
ไปเรื่อยๆ
ก็ก็เหมือนเพลงไงก็เหมือนเพลงไงเหมือนเพลงไงคล้ายๆประมาณนั้น
เหมือนจะแอบไหม
เหมือนเพลง
เหมือนเพลงแล้วตรงนี้เราเหมือนเพลง
อืม
นั้นต้องไปดูเพลง และนี่ก็เป็นเรื่องราวสนุกๆในเรื่องของความรักของสามสาวทันสมัยอย่างไอวี่
อ่า
ไอวี่
นะคะอืม